อาจารย์นกกระจิบนะครับ ท่านบุกโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยการนำโคนนะครับ บุกขึ้นไปตานี้ครับผมที่ตางองูห้า โดยยอมให้โคนของคู่ต่อสู้กินโคนฟรีครับผม ถ้าเป็นภาษาหมากรุกเรียกว่าเส้นโคนนะครับ เส้นให้กินฟรี เพื่อจะได้อะไรกลับมานะครับ มาดูเหตุผลนะครับว่าเหตุใดท่านอาจารย์นกกระจิบจึงยอมเสียโคนฟรีๆ ทีนี้มาลองอ่านหมากของหมากแดงของคู่ต่อสู้นะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ถูกโคนไปโจมตีม้าโจมตีโคนนะครับ จะกินโคนฟรี ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับ ถ้าเลือกใช้โคนขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบจะเป็นฝ่ายได้โจมตีนะครับ ด้วยการกินแลกเรือนะครับผม ขุนลงไปกิน แล้วจังหวะต่อไปอาจารย์นกกระจิบจะนำเรือมากินเม็ดนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวครูพงษ์เดินให้ดูก่อนนะครับ จะได้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นและมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ สมมุติว่าคู่ต่อสู้เลือกใช้โคนขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบจะใช้เรือนะครับ กินแลกเรือคู่ต่อสู้ แล้วขุนคู่ต่อสู้ลงไปกิน อาจารย์นกกระจิบก็จะใช้เรือกินเม็ดครับผม คร่อมโคนและม้า ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเรือนะครับ กดทั้งม้าทั้งโคนแล้วก็จะกินโคนตัวนี้นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ถอยโคนลงไป เรือก็จะกินโคนตัวนี้ครับ ถ้าม้าถอยไปผูกโคน เรือก็จะกินโคนตัวนี้ฟรี แล้วก็เบี้ยตัวนี้ก็จะเสียฟรีอีกนะครับ นี่คือ ผลที่ท่านอาจารย์นกกระจิบได้เส้นโคนบุกขึ้นไปนะครับ แล้วคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้โคนขึ้นมากินนะครับ ก็จะเสียเปรียบดังตำแหน่งนี้นะครับผม มาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ คู่ต่อสู้ไม่เดินโคนขึ้นมากินโคนนะครับ แต่เลือกถอยม้าลงไปนะครับ มาดูกรณีที่สองนะครับ คู่ต่อสู้เลือกถอยม้านะครับ ลงไปผูก อาจารย์นกกระจิบท่านโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยการใช้โคนนะครับ ขึ้นไปกิน กินแลกโคนเลยนะครับ แล้วคู่ต่อสู้ใช้ม้านะครับ ขึ้นมากินเพราะไม่ต้องการแลกเรือนะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบมีแต้มบุกโจมตีคู่ต่อสู้ ด้วยการทะยานม้านะครับ ขึ้นมาที่งอสี่เส้นม้าให้กินฟรี ถือว่าเป็นแต้มเด็ดนะครับในตานี้ มาดูว่าคู่ต่อสู้มีวิธีแก้อย่างไรบ้างนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้เลือกใช้ม้านะครับ กินม้าฟรี อาจารย์นกกระจิบก็จะนำเรือนะครับ ไปกินแลก ขุนถอยไปกิน แล้วเรือก็จะกินเม็ด เรือจะคร่อมทั้งม้าและโคนนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้เลือกที่จะถอยม้านะครับ ก็จะถูกกินแลกเรือนะครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้ก็เป็นรองสักหมากนะครับ มาดูกรณีที่คู่ต่อสู้กินแลกม้านะครับ วิธีโจมตี ใช้เรือนะครับ กินแลก ขุนถอยไปกิน แล้วใช้เรือนะครับ กินเม็ด เรือคร่อมม้าคร่อมโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้จะเสียตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นรองนะครับผม นี่คือตำแหน่งแต้มแสบๆนะครับ จากท่านอาจารย์นกกระจิบที่ท่านได้ส่งมาให้ครูพงษ์นะครับ เพื่อมาเป็นความรู้ให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ติดตามท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ และติดตาม YouTube เซียนเหนือเซียน และเพจก้าวแรกสู่วิถีแห่งเซียนของครูพงษ์นะครับผม